กูแจ้งมึงแน่กูมีคิ้วอะไรหวั่นไหว
เป็นอะไรของมึงกูมีอาการเหรอ
กดลงทะเบียนตรงเอ็มนะ
กดลงทะเบียนยังเนี่ย อ้าว
ไปกดดีบอกว่าไปกดดี
นี่โหลเราลืมนะเนี่ยเราลืมนะเนี่ย
เอ้ยกูชอบเสียงคำเขาว่ะ
เฮ้ยเรามีอาวุธทุกคนนอกจากพี่ผู้หญิงหัวขาว
ชอบเสียงคำว่ะ
ไอ้หัวขาวคุณเล่นเล่นจินเอ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยกูลงก่อนเพื่อนไปแล้ว
เอาแล้วทำไมกูยังอยู่ในหน้านี้อีกอะ
พี่กันเอาดิพี่กันแทงดิ
โอ้ยยังวิ่งไปนู่น
สวยเว้ย
เอ้าแล้วทำไมกูยังอยู่หน้านี้อยู่อะเหี้ย
เก็บธงเก็บธงเก็บธง
เอาเหี้ยมันไม่เข้าชิงธงให้กูเหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
ใช่เหรอพี่กดอียัง
ไม่ได้กด
แล้ว
เจ๊กไม่ได้กด
ใช่เหรอกูกดนะเว้ย
ไม่ได้กดไม่รู้เหมือนกันถ้ากดมันขึ้นสีเขียวนะ
เออขึ้นสีเขียวนะเว้ยของกูเมื่อกี้ ซัด เฮ้ยนายกมา
มาดิสัตว์เจอกูหน่อย
เฮ้ยพี่ตัดมาดิ ตัดมาดิตัดมาดิ
อะไรนะครับ ทำไมผมไม่ได้ยินอ่ะปากขยับแต่ไม่ได้ยิน ได้ยินละ
พี่กัด
เหลืออันหนึ่งครับ อ๋อเหลือสองครับ
ที่มันช่วยกันนั่นน่ะพี่อ่ะ
ก็มันตีเดียวกัน
36ครับ
ไม่มันช่วยกันไม่ได้อยู่ดี
มาดิขึ้นมาดิเอาไอ้เหี้ย
โอเคครับ
เฮ้ยไปช่วยธงหน่อยไปช่วยธงหน่อย
อ๋อได้ครับ
ไปช่วยธงหน่อย
กูหา
โหพี่การมาธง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 
ตายอยู่ตายอยู่
มาเล่นไปก่อนนะเล่นเก็บทองเล่นไปก่อนเดี๋ยวสัก5 นาทีไปคุม
สวยสวยมามามา
มาดิอีโม
ตีไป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 
ไอ้เหี้ยกดผิด
เดี๋ยวดักคน กูล่วง
การเยดิการเขาล็อกรถด้วยเฮีย ว่าจะไปเก็บสายโอ้กูอดมันเลยเฮียกูไม่ได้ไป
อีโมอีโมอีโม
หรือว่ากูบักวะชีวิตกูมีแต่บักกับวันเนี้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยกูตกตาย
กันธงหน่อยกันธงหน่อยคนนึงพิมพ์ได้พิมพ์ได้กันธงหน่อย
อุ้ยเกือบตายกู ตาย
โอ้โหมึงแทงกูตาย
กันธงกันธงกันธงเบอร์ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไม่พี่มันไม่ต่อยมันไม่ต่อยกันเลยเว้ยรู้เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเจอกู
ไม่มันเล่นได้มันตีกันได้
กูไล่ ตีกันได้มันรู้พี่แต่มันไม่ใช่ตีกับครอบครัวมันตีกับครอบครัวไม่ได้
คือที่เราไปแดงเฉย
เอ๊บเอ๊บ
สวยสวย
โอ้ยเหี้ยมีดแทงยัด
ฆ่าก็หลายตัวน่ะ
โดนมันอ่ะโดนมันอ่ะหรือว่าเราได้
เราได้อยู่
โอ้ เสียยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนซ้อมอะไรวะไอ้เหี้ย
ไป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 
จะตายจะตายจะตาย น้องๆมาเก็บธงนี้น้องแทงเลยน้องแทงแทงแทง
เลือดเหลือสอง
เออ
โอเคเอาเองเอาเอง
เอาพี่เอา
ดีแทงดิ
เฮ้ยผมมีเกาะผมมีเกาะเดี๋ยวใส่เกาะเอง
พี่เหลือ90พี่เหลือ 90น้อง
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวใส่เกาะเองเดี๋ยวใส่เกาะเองเอาพี่
กันดีกันดี
ไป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 ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไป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 
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปพี่อยู่ด้วยกันก่อน
ได้ผมได้กันหน่อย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  กันหน่อยกันหน่อยผมได้
โดนขี้โอ้
เลือดเหลือสองมีเกาะอยู่มีเกาะอยู่มีเกาะอยู่เลือดเหลือสอง
อุ้ยโอ้
โดดให้ล้มโดดให้ล้มไปน้องโดดล้มไปน้อง
ไอชิปอยู่ไหนฮะเมื่อกี้ที่เนี่ย
เอาพี่ไอไปเลยน้อง
มีพี่มีเกาะใส่เกาะแล้วใส่เกาะแล้ว สวย สวย
ไอหัวม่วงมีอาการอะไรอย่าเพิ่งเอากูป้าโอซีอ่ะไม่ใช่ มีอาการเป็นที่อะไรเอากูรอดเลยเหรอ
วอโซนวอโซนไปวอโซนไป
ได้เดี๋ยวไปเจอกูในวอร์โซนเดี๋ยวได้
เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูไอ้คุย